ที่ศูนย์การประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์คณะกรรมการสมาคมพืชสวนระหว่างประเทศ หรือว่า AIPH ได้ร่วมประชุมกับคณะผู้บริหารจังหวัดอุดรธานีค่ะ ภายใต้การนำของนายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี สสปน คณะทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อรายงานความคืบหน้ารายละเอียดและความพร้อมในการจัดงาน มหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ใน สิบเอ็ด หัวข้อ พร้อมกับตอบข้อซักถาม ซึ่งทางคณะกรรมการมีกำหนดการสำรวจพื้นที่ และตรวจประเมินการเตรียมการจัดงาน ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ เป็นการจัดงานภายใต้แนวคิดความหลากหลายแห่งสรรพชีวิต สายสัมพันธ์แห่งผู้คน สายน้ำและพืชพันธุ์ สู่การดำรงชีวิตที่ยั่งยืนค่ะ โอกาสนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและนายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยผู้บริหารจากเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ได้นำคณะ AIPH ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ด้วยการปลูกต้นทองอุไรที่บริเวณซุ้มประตูทุ่งศรีเมืองอุดรธานี โดยต้นทองอุไรนะคะ ถือเป็นต้นไม้ที่ทางจังหวัดอุดรธานี เตรียมปลูกจำนวน หนึ่งล้านต้นค่ะ เพื่อสร้างบรรยากาศต้อนรับงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ รวมระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ วัน ณ บริเวณชุ่มน้ำหนองแด ตำบลกุดสะ อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
Within one year, you can see the
ต้นนี้มีดอก